งานนี้สอนให้รู้ว่านะครับของคุณโสพลสุภมั่งมีนะครับ เขาเป็นนักเขียนคอลัมนิสต์ที่ The หนึ่งศูนย์หนึ่ง dot world นะครับ The People The Matter แบไต A Day Bulletin แล้วก็ เอ่อ จี คิว Thailand นะครับ <laughs> ก็เป็นหลายที่มากนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นคู่มือสำหรับคนทำงานทุกคนนะ ทุกสายงานแม้แต่ว่าฟรีแลนซ์ก็อ่านได้นะครับ มันเป็นการรวมเคล็ดลับ แล้วก็เทคนิคเอาตัวรอดในยุคสมัยแห่งความกดดันนะครับ มาจากสำนักพิมพ์ดอทนะ ซึ่งสำนักพิมพ์ดอทเนี่ย ผมว่าเป็นหนังสือที่หลายๆเล่มอ่ะ ผมอยากซื้อมาเก็บมากเลย เพราะว่ามันมันดูเป็นเหมาะกับคนทำงานมากครับ แล้วก็เหมาะกับการบรรเทาจิตใจนะครับ โอเค ในเล่มนี้เราก็เหมือนเดิมครับ จะหยิบบางบทที่ผมชอบ หรือว่าถ้าผมชอบทุกบทเนี่ย ผมก็มาเล่าโดยพอสังเขปนะครับ ไม่ได้เล่าโดยละเอียดมาก เพราะฉะนั้นใครอยากอ่าน อยากได้รายละเอียดที่เต็มที่เนี่ย แนะนำให้ไปซื้อมาอ่านนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะ บทแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ ทำไมเราถึงไม่มีทางพอใจกับชีวิต และนั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้ว เออ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าบริหารเวลาแบบ หกสิบ สามสิบ แล้วก็สิบ นะครับ จัดจัดระเบียบแต่ละวันเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของชีวิต บางคนจะรู้แล้วนะ แต่ว่าผมจะบอกแบบสั้นๆนะก็คือ หกสิบ สามสิบ สิบ คืออะไร เขาบอกว่าให้ลองแบ่งเวลาในการทำงานต่อวันตามนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนั้นให้กับงานที่สร้างคุณค่ามากที่สุดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือให้กับงานระดับกลางที่สำคัญรองลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ คือที่เหลือสำหรับสิ่งที่จะทำให้เราเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งการแบ่งเวลาตามนี้อาจจะไม่ต้องแบ่งทั้งวันตลอดทั้งวันก็ได้นะเพื่อนๆ คือสำหรับผมผมอยากจะเสริมว่าแบ่งแบ่งแค่ สมมติวันนี้เราทำแปดชั่วโมงเนี่ยเราก็แบ่ง หกสิบ สามสิบ สิบ ประมาณนี้นะ อย่าไปแบ่งแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบไม่ยกเว้นเรื่องวันนอน แล้วก็แบ่ง หกสิบ สามสิบ สิบ นะผมว่ามันจะกินเวลาในชีวิตมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้มันอยู่ใน เอ่อ เวลาทำงานก็พอนะครับ ข้อสองคือนกที่ตื่นเช้าเนี่ยจะได้กินหนอนตัวอ้วนจริงไหม ความหมายก็คือคนที่ตื่นเช้าเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนนะ บิลเกตหรืออะไรก็ตามที่เราเห็น ได้เห็นได้ได้เสพมาว่าเขาตื่นเช้าแล้วก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม ผมว่าในหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เสมอไป เราอาจจะต้องดูตัวเราด้วยว่าสมองเราเนี่ยมันทำงานดีที่สุดในตอนเช้า หรือว่าตอนกลางคืนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำตามเขาแล้ว คือการตื่นเช้าแล้วขึ้นมาทำงานเนี่ยในตอนตีสี่เนี่ยมันอาจจะไม่ไม่เหมาะทุกคนก็ได้ไง เออ คือบางทีถ้าร่างกายเราไม่ได้เป็นคนที่เหมาะกับการตื่นเช้าเนี่ย ฝืนทำเพราะใครต่อใครบอกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะกลับตาลปัตรแทนที่จะพีคเพราะว่าตื่นตอนเช้ากลับกลายเป็นเดินงัวเงียทำอะไรไม่ถูกตอนออกจากบ้านก็ได้นะครับ อืม ข้อสามคือเขาบอกว่า โฟโบ รับไม้ต่อจาก โฟโม ผมว่าเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะ โฟโม fear of missing out เนี่ยก็คือ กลัวตกขบวนนั่นแหละ กลัวจะ กลัวจะพลาดอะไรในสังคมไป อย่างเช่นคนที่เสพติด Twitter อะไรเงี้ย เออ อาจจะเข้าข่าย โฟโม นะครับ คือเป็นพฤติกรรมที่เราอาจจะต้อง อยากอยู่ อยู่กับโซเชียลตลอดเวลา คือตามให้ทันตลอดเวลานั่นเองนะครับ แล้ว โฟโบ คืออะไร โฟโบ คือ fear of better option นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของ โฟโม นะครับ โฟโบ คือกลัว กลัวที่จะเลือกพลาด คือต้องอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดอะ คือแบบ รู้สึกกลัวว่าจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ มีทางเลือกมากมาย แต่ว่าเลือกไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ หรือว่าพอเลือกแล้วก็ไม่มีความสุข เพราะคิดว่ามันจะต้องมีอะไรดีกว่านี้แน่ๆนะครับ โดยคนที่มีอาการโฟโบเนี่ยอาจจะเป็นประมาณนี้ก็คือ ไม่ยอมตัดสินใจกับทางเลือกที่มีอยู่ตรงหน้า เอาตัวเองมาก่อนคนอื่น รอจนจะมีทางเลือกให้มากที่สุด แล้วค่อยตัดสินใจ หรือว่าชอบพูดว่าอาจ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวผมกลับมาตอบนะ อะไรเงี้ย คือสุดท้ายเนี่ย คนที่เป็นโฟโบจะยกเลิกวินาทีสุดท้ายเพื่อทางเลือกที่ดูเหมือนจะดีกว่า เออ ซึ่งในสมัยนี้ที่เขาเป็นเพราะว่าเป็นกันเยอะเพราะว่า มันมีทางเลือกมากเกินไปนะ มากจนเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันดีสุดสุดจริงๆหรือเปล่า จนอาจจะยกเลิก ในตอนสุดท้ายก็ได้ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนไปตัดสินใจอีกแบบ ซึ่งมันอาจจะไม่ดี เท่าที่เราตัดสินใจเลือกไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องยอมรับครับว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดทุกครั้ง เราไม่มีทางทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ และนั่นไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรนะอืม อีกข้อสี่คือฟรีแลนซ์ดีกว่าจริงไหมอ่ะ ต้องยอมรับนะครับว่าสมัยเนี้ย เอ่อในยุคเนี้ยไม่อยากเรียกสมัยนี้ด้วย <laughs> ในยุคนี้การเป็นนายตัวเองเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยทำงานที่อยากทำเนี่ย แบบทำเท่าไหร่ก็ได้การมีอิสระแบบฟรีแลนซ์เนี่ยถูกประโคมแล้วก็คนอยากมาทำทางนี้กันเยอะ แต่เขาบอกว่ามันดีจริงหรือเปล่าอิสระภาพเนี่ย ในการที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยอิสระภาพในการเลือกจะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาเหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะอิสระภาพแต่ว่าในทางกลับกันมันก็เป็นปัญหาที่ทำให้เราทั้งเหนื่อยแล้วก็เครียดได้ที่สำคัญมันไม่ดีต่อสุขภาพมากๆครับเป็นกับดักแรกของความเชื่อว่าการทำงานฟรีแลนซ์เต็มไปด้วยอิสรภาพและหลายคนตกหลุมพรางนี้มาแล้วนะ เพราะว่าการเป็นนายตัวเองเนี่ยทำให้รู้ว่าการมีช่วงเวลาเลิกงานเนี่ยคือสวรรค์ที่น่าโหยหายิ่ง เป็นฟรีแลนซ์ทำอะไรก็ได้ฟังทำอะไรที่ไหนก็ได้มันฟังดูดีนะ แต่ในความเป็นจริงงานส่วนใหญ่มักจะถูกดองแล้วก็มาปั่นเนาะตอน deadline นะถ้า คุณจัดเวลาได้ไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้กลายเป็นว่า เราทำอิสระอู้วันไหนก็ได้ถ้าสมมุติงาน ถ้างานมันถ้างานที่เราได้รับมาแล้วเราแบ่งเวลาดีแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำตามตารางนั้นเป๊ะๆเหมือนกันนะเพื่อนๆมันไม่ได้มีอิสระขนาดนั้น แต่ มันก็ทำให้เราเครียดด้วยถ้าเราจัดการเวลาได้ไม่ดีพอใช่ไหมแล้วก็บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมาปั่นงานจนตอนดึกๆก็ได้ถ้าเราจัดการเวลาได้ไม่ดีพอ แต่ข้อดีของการเป็นฟรีแลนซ์คือเราอยากทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้วก็นั่นเป็นข้อเสียของมันในตัวด้วยว่า เราจะต้องคอยตัดสินใจอยู่ตลอดว่า ต้องทำอะไรต่อไปในหลายๆสถานการณ์ถึงไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น บางคนที่ทำงานประจำอยู่ก็ไม่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอะไรไม่ดีนะเพราะเขาบอกว่าการทำงานประจำมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายการออกมาโลดโผนด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ได้สวยงามทำได้ไหมแน่นอนว่าทำได้มีคนทำสำเร็จแล้วเยอะด้วยแต่ไม่ง่ายไม่เหมือนภาพฝันที่มักถูกประโคมหรูหรา คือถ้าบางคนเนี่ยชอบในการที่จะทำงานประจำอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขในการทำสิ่งนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องออกมาเป็นนายตัวเองเสมอไปก็ได้การทำงานประจำไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับ บางทีถ้าใคร พร้อมเนี่ยก็มาเป็นฟรีแลนซ์ได้อยากผลักตัวเองออกไปนอก comfort zone ที่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างเนี่ยหรือว่ามีนิสัยอยากรู้อยากเห็นเนี่ย ก็อาจจะเหมาะกับการเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ เพราะฉะนั้น ซื่อสัตย์กับความความรู้สึกตัวเองเนี่ยดีที่สุดนะ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจากชีวิตที่แสนสั้นนี้ถ้าตอบคำถามตรงนี้ได้เนี่ยจะเข้า เก้าโมงออก ห้าโมงเป็นงานประจำหรือว่าทำงานโต้รุ่งอย่างฟรีแลนซ์ไม่ว่าทางไหน ก็จะมีความสุขในการทำงานอยู่ดีนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องถามใจตัวเองก่อนว่าเราชอบสิ่งไหนนะครับ ข้อห้าคือทำไมเราถึงไม่มีทางพอใจกับชีวิตได้ เพราะว่าถ้ามองไปรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายทั้งบ้านรถยารักษาโรคเทคโนโลยีนะครับ เราอยู่ในยุคที่มีความปลอดภัยที่สุดประชากรโดยรวมได้รับการศึกษามากที่สุดมีอาหารให้กินมากที่สุดแล้วก็ยุคที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุด หรอ <laughs> แต่บางอย่างในสมองของเราก็ยังรู้สึกไม่พอใจนะพยายาม มองหาทางทำให้ดีขึ้นไปอีกแล้วก็หนีออกจากสภาวะที่กำลังจะเป็นอยู่ โดยในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยเรา เขาได้แยกปัจจัยที่ทำให้ความรู้สึกพึงพอใจกับความสุขเนี่ย ที่อยู่แค่เพียงชั่วคราวเนี่ยออกเป็นสี่อย่าง ข้อหนึ่งคือความเบื่อหน่ายนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องแปลกใจเลยแหละว่าทำไมความเบื่อหน่ายทำให้มนุษย์ได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะ คือพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่เบื่อหน่ายแล้วอยู่กับที่เนี่ยตั้งแต่สมัยยุคหินเนี่ยทุกวันนี้เราอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ก็ได้ครับเราอาจจะไม่มีไฟใช้หรือว่าเราอาจจะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้ครับเพราะถ้าเราไม่เบื่อหน่ายไม่เกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับข้อสองคือความเอ็นเอียงในการจำในแง่ลบ คือเขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้ ทำให้มนุษย์เราอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะไอการคิดในแง่ลบเนี่ย เพราะว่า ลองนึกถึงบรรพบุรุษนะครับที่ออกไปล่าสัตว์แล้วก็ระหว่างวันที่อากาศดีล่าสัตว์ได้ตามปกติกับวันที่อยู่ก็มีสิงโตออกมาอาจจะแดกเราก็ได้นะ เขาบอกว่าเขาน่าจะจดจำวันที่เกิดเป็นอาหารของสิงโตแล้วก็เตรียมตัวรับมือให้ดีขึ้น นั่นคือพลังการคิดในแง่ลบไว้ก่อน ข้อสามคือรำลึกถึงอดีตที่ไม่ดีนะครับซึ่งก็คล้ายๆกันนะข้อสี่คือ คุ้นชินกับความสุข ฟังดูแล้วหดหู่นะ คือการทุกประสบการณ์ที่พึงปรารถนาเนี่ย ความรัก ความเร่าร้อน จิตวิญญาณที่สูงส่ง ความสุข การครอบครองสิ่งใหม่ ความเบิกบานใจเนี่ย ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวทั้งสิ้น เออ พอฟังสิ่งนี้ก็ มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วแหละ ผมว่า แต่พอได้ฟังประโยคนี้มันก็รู้สึกหดหู่จริงๆนะครับ แล้วถ้ารู้ว่าทุกอย่างคือสิ่งชั่วคราวแล้วในแต่ละวันจะมีความหมายอะไรใช่ไหม จะลุกขึ้นมาทำงานต่อไปทำไม ก็ต้องบอกว่า มันคือธรรมชาติของมนุษย์ที่เราไม่เคยรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีนั่นเอง เขาบอกว่าเราจะมีเป้าหมายใหม่ๆ ความฝันอีกอัน สิ่งที่เราสนใจพยายามจะมีความสุขมากขึ้น โดยไม่ทันได้สังเกตหรอกครับว่าในระยะยาวเนี่ยทุกอย่างที่ทำนั้นล้วนไร้ประโยชน์ เพราะยังไงเราก็ไม่มีทางพอใจหรือว่ามีความสุขไปได้ตลอด แต่ส่งผลทางบวกกับคนอื่นๆ ให้สังคมแล้วก็สิ่งรอบตัวมีการพัฒนาโดยรวมแล้ว โลกก็ดีขึ้นไปด้วยนะ เมื่อปัจจัยทั้งสี่มารวมกันเนี่ย เขาก็อธิบายได้ว่า ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ทั้งๆที่สถานการณ์รอบตัวไม่ได้แย่ใช่ไหม เราถูกออกแบบมาให้วิ่งตามหาความสุขครับ แต่เราไม่ได้สามารถอยู่กับความสุขนั้นไปได้ตลอดกาล ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรนะ คุณอาจจะไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ความไม่พอใจทำให้สปีชีส์ของเราอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกไม่พอใจไม่ใช่เหตุผลที่จะยอมแพ้ในชีวิตนะ แต่ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เราลุก ไปตามหาความฝันนะครับ ออกไปผจญภัยกับเพื่อน หรือว่าออกไปผจญภัยคนเดียวนะ <laughs> เพื่อหาสิ่งที่มีความหมาย ค้นหาสิ่งที่เป็นประกายไฟให้ลุกขึ้นมาในทุกๆวันนะครับ สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ถึงแม้ตอนนี้เราจะรู้ว่ายังไงความรู้สึกนั้นก็ไม่มีทางอยู่กับเราไปตลอดก็ตามทีนะครับ ถ้าความพึงพอใจหรือความสุขเป็นสิ่งที่ยั่งยืนถาวรเมื่อไหร่ จะมีแรงจูงใจเพียงเล็กน้อยมากที่เราจะพยายามหาความก้าวหน้าแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆในชีวิตนะครับ เหนื่อยจังทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง รู้สึกพ่ายแพ้กับทุกอย่างนะครับ เขาบอกว่า ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคนที่ เขาเรียกไงเดีย คนที่เก่งกว่าเราเยอะเกินไป เพราะฉะนั้น เขาบอกว่า มันอาจจะฟังดู น่าเหนื่อยนะ เพราะว่าโลกสมัยนี้คนแข่งขันกันตลอด แล้วก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าการแข่งขันในสนามแข่งแห่งนี้ เรามีทางเลือกอยู่ไม่น้อยนะ ทางเลือกอะไรใช่ไหม คือเราเลือกได้ว่าจะแข่งกับใคร เราเลือกได้ว่าจะแข่งกีฬาประเภทไหน เราเลือกได้ว่าจะแข่งเพื่อใคร แล้วก็เพื่ออะไร เราพ่ายแพ้เพราะว่าเราแข่งกับเพื่อนบางคนอยู่หรือเปล่า เราล้มเหลวเพราะว่าเราแข่งกับเราแข่งเพื่อคนอื่นอยู่หรือเปล่า เราเหนื่อยล้าเพราะว่าเราแข่งโดยไม่รู้ตัวเพื่ออะไรอยู่หรือเปล่า เราทำอะไรก็ดูไม่ได้เรื่องเพราะว่าเราแข่งในที่ที่ผิดประเภทอยู่หรือเปล่า ชีวิตของเราทุกคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันครับ เพราะว่า ความต้องการก็ไม่เหมือนกัน เชี่ยวชาญไม่เหมือนกัน เราแข่งแพ้ครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีครั้งต่อไป แพ้ประเภทนี้ไม่ได้หมายความว่าจะแพ้ทุกประเภท คืออันนี้ผมว่าดีมากเลยนะ คือบางทีเราพ่ายแพ้เนี่ย เพราะว่าเราเราแข่งกับคนที่เก่งเกินไปหรือเปล่า หรือว่า เราล้มเหลวเนี่ยเพราะว่าเราแข่งเพื่อคนอื่นอยู่หรือเปล่า บางทีมันอาจจะไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกล้มเหลวก็ได้ เขาบอกว่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เคยพูดไปแล้วใน Atomic Habit หรือเปล่านะ ที่เขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขัน เอ่อ นักกีฬาแบบแข่งขันโอลิมปิกอะที่นักกีฬาอังกฤษอะที่เขาบอกว่า นักกีฬาอังกฤษคนนี้แพ้ไมเคิลแอดเวิร์ดเนี่ย ประเทศแคนาดาเหรอ เออ ประเทศแคนาดานะครับ เขาบอกว่าเป็นตัวแทนนักกีฬาสกีกระโดดไกลของสหรัฐสหราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งถูกคัดเลือกมา แล้วก็การแข่งครั้งนั้นนะมี ห้าสิบหก คน แล้วเขาก็ได้ที่ ห้าสิบหก นะครับ แต่ว่าพอมีคนไปสัมภาษณ์เขาเนี่ย เขาก็บอกว่านี่เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตผมเลย ผมกำลังเป็นตัวแทนสหราชอาณาจักรในโอลิมปิก แล้วก็ผมเพิ่งกระโดดสูงกว่า เจ็ดสิบสอง เมตร นั่นเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ อืม นั่นคือสิ่งที่เราสามารถมองตัวเองได้นะครับ คือเขาขนาดเขาได้ที่โหล่แต่เขาก็บอกภูมิใจในสิ่งที่เขาทำว่าเขากระโดดสูงได้กว่า เจ็ดสิบสอง เมตรเลยนะ นั่นเป็นเรื่องยากมากๆนะ แต่ถ้าเทียบคนอื่นที่กระโดดสูงกว่าเนี่ยเขาอาจจะท้อแท้ แต่ว่า เมื่อมองดูจริงๆเนี่ยเขาเป็นตัวแทนสหราชอาณาจักรในโอลิมปิกเลยนะครับ ก็ กระโดดที่สูงกว่า เจ็ดสิบสอง เมตรเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ยากด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาจะสื่อว่าเราแข่งกับใคร เราแข่งเพื่ออะไร อะไรต่างๆนะครับ ใกล้ สามสิบ แล้วอยากเปลี่ยนสายงานนะครับ ต้องทำยังไงใช่ไหม เขาบอกว่าสร้างความแตกต่างให้ตัวเอง เป็นเรื่องปกติหากเราจะทำพลาด ถึงแม้จะแย่ที่สุดก็ตาม ซึ่งเกิดขึ้นได้ เราจะกลายเป็นคนที่น่าจดจำ อย่ากลัวสิ่งที่เราไม่รู้ เพราะนั่นเป็นจุดแข็งที่สุดของเรา เมื่อเจอทางเลือกชีวิตยาก ลองใช้กฎ สิบ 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 ดูครับ กฎ สิบ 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 คืออะไร เป็นกฎง่ายๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง ฉันจะรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้ในอีก สิบ นาที ฉันจะรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้ในอีก สิบ เดือน ฉันจะรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้ในอีก สิบ ปี ถ้าเจอปัญหาที่เราคิดคิดอยู่ แล้วก็ ทางเลือกในชีวิตที่เราเลือกอยู่ ลองถาม สิบ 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 นี้กับชีวิตตัวเองดู ซึ่งผู้เขียนบอกว่า ไอการตัดสินใจครั้งนี้เขาลองใช้มาปรับใช้กับชีวิตตัวเองด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกด้วยซ้ำ เพราะว่าพอเรามองในอนาคตใน สิบ นาที สิบ เดือน สิบ ปีเนี่ย เรามองอนาคตไกลๆเนี่ย มันทำให้เราตอบตัวเองได้นะว่าทางเลือกที่เราจะไปไปเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ เราต้องการจริงๆไหม ในอนาคตนะครับ โอเค วันนี้จบแล้วนะครับ เจอกัน คลิปหน้านะครับ ในเล่มนี้หรือว่าเล่มอื่นๆต่อไปนะครับ ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ